ใครอะลุงตู่เหรอ
พ่อ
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 ลุงตู่ลุงตู่ลุงตู่
อื้อหือ
ขี้เกียจแล้วอ่ะอืมไม่ได้อ่อนเพลียอ่อนแรงจังเลย
ไปนอนดีคะ
ไม่นอนค่ะ แม่หน้าตูดอืมกับคุณคิริ
อุ้ยให้เขา
เออ
พี่ตอง พี่ตอง พี่ตองอายุสองขวบเหรอ
สิบสอง
สิบสอง
หนึ่งกับสองลูก
หนึ่งสองโอเคหนูจะวาดสองก่อน
ไม่ได้ต้องหนึ่งต้องหนึ่งก่อนลูกไม่ได้ไม่ได้
ว่าเลขหนึ่งก่อน
ต้องหนึ่งก่อนค่ะ ต้องหนึ่งหนึ่งอยู่ข้างหน้าหนึ่งอยู่ข้างหน้า
เราไม่
อยู่หนึ่งอยู่ข้างหน้า เออหนึ่งอยู่ข้างหลังไม่ได้จ้ะโอเคอ่ะอื
แม่กี่ขวบ
ม แม่เหรอสี่สิบสาม
สี่สิบสาม
แม่อายุสามสิบสี่
จ้ะ
แม่อายุ
สี่ แม่อายุสี่สิบสามลูก
สี่สิบสาม
ไม่ยัง
ก็มีสี่กับสาม
สี่เหรอ
สี่กับสาม
จุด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 
สี่สี่ต้องอยู่ข้างนอกเหรอ
สี่ สี่อยู่ข้างหน้าค่ะ
สี่อย่างไงมา
สี่สี่อย่างหนูไงเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็สามไม่เป็นไรเอาสามสามยังไงสามคือเลขแปดครึ่งครึ่งเดียวอะ
เอา เลขสามอย่างไง
เลขสี่อี
ไม่รู้ สามสามเขียนนี้ยังเถียงถึงแบบ
เอออันนั้นเลขแม่สี่สาม
จะลบ
ไม่เป็นไรอ่ะข้างบนเลยข้างบน
เออีกลายเป็นเออีเลย
นะแล้วก็สามสามคือตรงนี้
คนรุ่นนี้นะ
เก่งมาก
พ่อกี่ขวบ
มันไม่ได้เปิด
พ่อห้าสิบ
ห้าสิบ
เย้ยพ่อสี่สิบห้า
สี่
สี่กับห้า มีสี่กับห้า
สี่อยู่ข้างหน้า
พ่อนึกว่าห้าสิบแล้ว
สี่อยู่ข้างหน้า ห้าอยู่ข้างหลัง
แม่
จ๋า
รักหนูไหม
ห้าอยู่ข้างหลัง
รักมาก
รักเท่า
สี่อยู่ข้างหน้า
สี่อยู่ข้างหน้าห้าอยู่ข้างหลัง
รักเท่าสีอยู่ข้างหน้า
สี่อยู่ข้างหน้า
อะไรเนี่ย
ค่ะ
อ้าวยังไงมัน
แล้วก็ห้า
เอออ้าว
ห้าอย่างห้าอย่างไงพี่ตองทำให้ห้าให้น้องดูหน่อย
อืม
ยังไงวะ
ห้า
เหรอ
ถูกต้องถูกต้องใบพลูอย่างนั้นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้
อ่า เก่ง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 มาก
เกือบไป